ชาตรีเพราะละครชาตรีเนี่ย มาอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
นะฮะที่ละครชาตรีเนี่ย เป็นเพราะว่าพ่อผม
ค่ะ
คือจะมาเล่นที่ กรมประชาสัมพันธ์ ผอ.เขาบอกว่าปู่ผมอะ โนราชาตรีเนี่ยมันซ้ำกับทางใต้
อืม ค่ะ
จะเปลี่ยนชื่อได้ยังไง
ค่ะ
ปู่ก็เลยถามพ่อเฮ้ยเขาไม่เอาโนราจะใช้อะไร พ่อบอกว่าตัดโนราออกก็เป็นละครชาตรี
อ๋อ
เท่านั้นเองพอละครชาตรีนี่ก็เล่นไปเล่นไปก็มีคณะผมเพราะว่าแม่วาดวาดวาดแวดวงของผมเนี่ยเป็นเป็นละครชาตรีโดยแท้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ย ฝึกมาจากปู่จากพ่อ นะครับโทนเธอเนี่ยตีมาหมด
ค่ะ
น้องผมหัดจาก แม่
ค่ะ
ลำซัดหัดจากอาโพด
ค่ะ
ลำซัดนะฮะมีลำสองคนแล้วตอนนี้เหลือคนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ อืม
ทีนี้ผมก็พูดว่าออกทีวีผมบอกว่าน้องผมเนี่ยลำได้ถูกต้อง กับที่ ทางใต้ มา พวกคนก็ไปพูดว่าผมชมว่าน้องผมลำสวย
ค่ะ
ไม่ใช่ผมว่าลูกน้องผมเนี่ยลำได้ถูกต้องจากนครศรีธรรมราช
อ่า
มาเป็นแบบอย่าง ปู่ แม่ผม อาผมแล้วถึงน้องผม แล้วก็มาพูดว่าผมมาตกลำสวย
ค่ะ เดี๋ยว ระยะระยะเวลาตั้งแต่ตั้งแต่คุณปู่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ฮะ
มาจนถึงถึงณปัจจุบันนี้กี่ปีมาแล้วคะ
ทวดดีกว่า
คุณทวดอ่า
คุณทวดดีกว่า
ค่ะ
สามร้อยกว่าปีแล้วครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ดูรำซัดชาตรีที่มีอายุ สามร้อยกว่าปี
สามร้อยกว่าปี นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะเรืองนนท์ด้วยค่ะที่ยังคงรักษา แบบฉบับดั้งเดิม
ครับ
วันนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตนะคะปกติละครชาตรีที่เราจัดไปเนี่ยจะมีเครื่องดนตรีเยอะแยะเลยเหมือนปี่พาทย์นะคะทั่วไปแต่วันนี้เนี่ยเครื่องดนตรีอยากให้อาจารย์แนะนำนิดนึง
มีโทน
ค่ะ
มีปี่มีกองตุ๊ก
ค่ะ
มีฉิ่งและ คนอ่า
คนร้อง
คนคนคนร้อง
แต่ ลูกคู่
ลูกคู่
อ่าเขาเรียกว่าลูกคู่ค่ะ
นั่นเองแต่ว่าถามว่าเบื่อไหม
อ่าเดี๋ยวต้องมาดู
คุณจะต้องเบื่อมากเพราะว่า
ทำไม
มันมีปี่อ่ะ
ทำไม
มันไม่มีระนาดแต่ว่าถ้าถามว่าผมเอาระนาดมาได้ไหมผมจัดได้เต็มเลย
ก็
เครื่องผมก็มีลูกศิษย์ผมก็มีแต่ผมไม่เอามา
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เอามาว่าถ้าเกิดผมเล่นละเป็นระนาดก็เหมือนกับบางบางบางคนที่มาเล่นที่นี่
ทั่วไป
ไม่เอาผมไม่เอา
ทั่วไป อืม
ผมเถียงกับน้องผม เขาจะเอาระนาดผมผมไม่เอาถ้าเองระนาดผมไม่ไป
ค่ะ โอ้โห
ถ้าเอาเอาโนราชาตรีมาเล่นผมไปก็ต้องยอมผม
ค่ะ
ต้องยอมผมเนี่ยผมเอาเล่นแบบนี้ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะเห็นที่เป็นโบราณจริงๆเลย
ครับ ครับ
แม้กระทั่งนะคะท่านผู้ชมจะงงหรือเปล่า ที่เขาที่มานั่งรอเนี่ย
แก่ๆทั้งนั้นนะฮะ
<laughs> อาจารย์อธิบาย
ลมผมก็แก่ๆฮะสวยๆไม่มีฮะ แต่ว่าแก่ๆนี่แก่มีวิชานะฮะ
อ่า
ไม่ใช่แก่แบบแก่แล้วแก่เลยแก่มีวิชานะฮะจะแสดงให้พวกคุณชม นะครับ
ค่ะ จะเป็นยังไงต่อไปวันนี้นำเรื่องอะไรมาให้ท่านผู้ชมคะ
ครับ วงสวรรค์จันทวาส
วงสวรรค์จันทวาสวงสวรรค์จันทวาสจะเป็นอย่างไรขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงสวรรค์จันทวาสจากคณะเรืองนนท์ค่ะ
ครับ